สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปรายเดือน ของผู้ที่มีดาวจันทร์และลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับ หรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นเอง นะฮะ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมจะลงคลิปรายเดือนนะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันในเดือนนี้นะฮะก็คือครบแล้วนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครมีจุดสำคัญนะครับผมในราศีอื่นๆนะครับ ก็สามารถมองไปที่มุมขวาบนนะครับผมในตอนนี้นะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรวันนี้ผมจะลงให้ครบทุกคลิปนั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเรื่องของรายเดือนของชาวราศีเมถุนเดือนนี้ก็เลยละกันนะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของบ้านและครอบครัวนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะได้พบปะกับคนในครอบครัวนะครับ มีการเจอหน้าการพูดคุยการสังสรรค์กันบ้างนะครับ บางคนนั้นมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ การย้ายบ้านก็ดีนะครับ บางคนนั้นอาจจะตกแต่งภายในบ้านหรือรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสนะครับ ที่ทำให้คุณนั้นคิดที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมดาวอังคารในเรือนเดียวกันนั้น ก็ทำให้คุณนั้นทำความต้องการเกี่ยวกับบ้านให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนได้จริงๆนะครับ แต่ว่าเมื่อดาวอังคารทำมุมที่ดีต่อดาวพลูโตในเรื่องของการเงินนั้น คุณอาจจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงบ้านนะครับผมให้เป็นแหล่งในการทำรายได้ได้อีกด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่มีโปรเจกต์นะครับผมที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินนะครับผมอันนี้ก็เป็นโอกาสและเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้วางแผนนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นในการทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะฮะ ดาวยูเรนัสนะครับผมในเรื่องของจิตใจนั้นจะกระตุ้นนะครับผมให้คุณนั้นหันกลับมาย้อนดูความต้องการนะครับผมแล้วก็ย้อนดูตัวเองให้มากขึ้นนะครับเพราะในเรื่องของครอบครัวนั้นหมายถึงรากฐานได้ด้วยนะครับอันนั้นก็จะหมายถึงในเรื่องของลักษณะของอุปนิสัยอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของบุคลิกนะครับลักษณะนิสัยบางประการนะฮะดาวอังคารในเรือนเดียวกันจะทำให้คุณนั้นตัดสินใจในการปรับตัวนะครับผมในสถานการณ์ทุกๆอย่างนะครับผมในตอนนี้นะฮะดาวพุธดาวประจำตัวในเรือนของการแสดงออกจะยิ่งทำให้คุณนั้นคิดถึงวิธีการในการเป็นคนใหม่ที่ดีนะครับผมกับตัวของคุณเองมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะเมื่อดาวพุธทำมุมที่ดีถึงดาวเสาร์นั้นจะทำให้คุณนั้นอยากเปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่มั่นคงมากกว่านี้นะครับไม่โลเลไม่เอ่อเขาเรียกว่าไม่ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายและเร็วจนเกินไปนะครับคุณจะเริ่มเรียนรู้นะครับในการปรับตัวหลังจากนี้อีกด้วยว่าคุณนั้นนะครับผมจะทำมัน คือยังไงดีล่ะ ผมจะบอกว่าคุณนั้นจะสามารถเริ่มเรียนรู้ในการปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับผมได้มากกว่านี้อีกถึงแม้ว่าโดยปกติแล้วคุณจะทำมันได้ดีอยู่แล้วก็ตามในชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นเองนะครับอ่ะเรื่องเรื่องการงานนะครับผมคุณมีโอกาสที่จะ เกี่ยวข้องกับงานในเรื่องของงานฝีมือนะครับผมสำหรับบางท่านนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี นะครับงานที่ทำเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นะครับผมหรือว่าในเรื่องของงานแสดงก็ตามหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ หมวดของบันเทิงเริงใจนะครับผมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในครั้งนี้คุณจะมีวิธีการในการปรับนะครับให้มันจุดเอ่อให้มันอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น powerful มากยิ่งขึ้นนะครับผมจุดที่คุณนั้นสามารถจะทำให้เอ่อเกิดความคล่องตัวในการทำงานหรือแสดงออกของคุณได้มากกว่าตอนนี้นะฮะดาวพุธจะช่วยทำให้คุณนั้นเปลี่ยนแปลงแนวคิดนะครับบางอย่างเมื่อดาวเสาร์ทำมุมที่ดีถึงนะครับจะทำให้คุณนั้นเจอวิธีที่ทำให้เกิดความมั่นคงและทำได้อย่างยาวนานบางคนนะอาจจะเข้าสู่เส้นทางออนไลน์ก็ได้นะครับเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นในลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรล่ะดาว TikTok ต่างๆนะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ในแง่ของความสัมพันธ์นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆในคนโสดนะครับดาวศุกร์ในเรือนของความรักจะมอบโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นได้พบเจอกับคนที่ถูกใจโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับผมหรือว่าการเดินทางจะยิ่งเพิ่มโอกาสนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ มีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอชาวต่างชาติต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรมได้ด้วยนะสำหรับบางท่านนะครับบางคนก็อาจจะได้เจอแล้วก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเวลาที่ดาวจันทร์เดินผ่านราศีเมถุนนะฮะคุณจะสัมผัสได้ถึงความสุขนะครับ เอ่อที่คุณได้พบเจอเขานะสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะครับผมคุณจะมีโอกาสที่จะศึกษาการเพิ่มเติมนะครับบางท่านอาจจะได้เดินทางไปไหนต่อไหนด้วยกันในช่วงเวลานี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็เป็นส่วนในโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไพ่ทาโรต์กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูในส่วนนี้นะครับ ผมอยากให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปดู channel โหราศาสตร์ตะวันตก channel อื่นๆมานะครับ ก็อิงวันเดือนปีเกิดเดียวกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยผมไม่อนุญาตให้มาดูโดยที่ยังไม่ตรวจสอบนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่อยู่ในนี้นั้นจะคนละเรื่องเลยนะครับ คนละแบบกัน ดังนั้นคุณต้อง recheck ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ recheck แล้วคุณมีจุดสำคัญ หรือมีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับผม ทั้งราศีเอ่อทั้งโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในแง่ของไพ่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สามคทา Wheel of Fortune ไพ่ห้าดาบ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ The World ไพ่ Strength Knight of Wands ห้า เอ่อ The Hierophant นะครับผม Queen of Swords แล้วก็ Knight of Swords นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าในเดือนนี้นั้นของชาวราศีลัคนาราศีเมถุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มด้วยไพ่สามคทาก่อนนะครับ ผมมองว่าณตอนนี้นั้นคุณกำลังจะได้เข้าสู่เป้าหมายของคุณอย่างเต็มตัวนะครับผมบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะครับกำลังเดินทางเข้ามา คุณอาจจะได้มีการติดต่อนะครับผมประสานกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงมากและมีความเป็นไปได้มากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ตาม เพราะว่าคุณพยายามมาเยอะแล้วอ่ะเจ็ดคทาอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณพยายามที่จะสร้างรากฐานใหม่ สร้างเส้นทางสำหรับชีวิตของคุณใหม่นะครับ คุณสู้มาเยอะและณจุดนี้นั้นนะครับ จะเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่นะครับ The World เข้ามาหมายถึงจุดจบนะครับ แต่จะเป็นจุดจบในลักษณะของ completion นะครับ ก็คือคุณสามารถดูแลบางสิ่งบางอย่างของคุณในชีวิตนะฮะ ให้ไปในจุดที่มันไม่มีอะไรติดค้างแล้วได้ นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นั้นมีไพ่พระเข้ามานะครับ ผมพูดถึงในแง่ของโอกาสนะครับ คุณจะได้เจอโอกาส คือคุณน่าจะเจอแล้วแหละนะครับ โอกาสที่จะทำให้คุณนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ เข้ามาเกื้อกูลคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ว่าณตอนนี้นั้นผมคิดว่าคนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาเพื่อผลักดันคุณ ให้คุณไปในสถานที่ที่ดีกว่า ไปเจออะไรที่มันดีกว่านะครับ แต่ว่าความสามารถของคุณในตอนนี้นั้นบางทีแล้วมันอาจจะยังไม่พอนะครับ เพราะว่าไพ่ก่อนหน้านี้นั้นคุณเป็น Queen of Swords แล้วมันลดลงมาเหลืออัศวินถือดาบนะครับ นั่นหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นคุณกำลังขาดหรือว่ามีไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนั้นคุณต้องจะต้องฝึกนะครับ ผมจะต้องทำใหม่นะครับ ผมคิดใหม่ทำใหม่นะฮะ ในการฝึกฝนตัวเองนะครับ ผมให้มีศักยภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วนะครับ อยากให้คุณใช้ความคิดให้มากๆนะครับ ผมดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนั้นส่งผลที่ดีกับดาวเสาร์ก็จริงนะครับ ดาวเสาร์มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ไพ่ Strength เข้ามานั้นนะครับ คุณจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็ใช้ความคิดให้เยอะๆนะฮะ วิเคราะห์ความเป็นไปของเหตุการณ์ให้เยอะๆนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสจะเข้ามานะครับผม แต่ว่าคุณก็ไม่ควรทำอะไรแบบเร่งด่วนนะครับผม ในเมื่อคุณมีเพื่อนคู่คิดแล้วก็จัดการนะครับผม ปรึกษากัน พูดคุยกันให้เรียบร้อยนะครับผม จะได้ไม่ผิดพลาดนั่นเองนะครับ ในส่วนของไพ่ห้าดาบนั้นนะครับ มันอาจจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เปลี่ยนแปลงทำมาเยอะแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วคุณก็ได้จบอะไรบางอย่างลงไปนะครับผมแบบ complete ไม่มีอะไรติดค้าง แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงด้วยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นั่นเองนะครับ มา ไพ่สี่เหรียญนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเหมาะกับการลงทุนหรือว่าเอาเงินไปทำอะไรแบบมากมายนักนะครับ คุณจะต้องระวังนะครับผม หรือว่าบางคนนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเก็บตัวนะครับ เมื่อคุณได้ผ่านเรื่องราวอะไรไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นเยอะ มันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงมา ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพักอ่ะพักได้เช่นเดียวกันนะครับไพ่ The Hermit เข้ามานะครับ คุณจะต้องใช้สติปัญญาของคุณให้มากๆนะครับผม อดทน เมื่ออดทนเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถมีปัญญาในการเรียนรู้และแก้ปัญหาทุกอย่างนะครับผมที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้นั่นเองนะฮะ สำหรับไพ่ The Hermit นะครับ แล้วก็ไพ่สิบคทาขึ้นมานะครับ เอ่อ สี่คทาขึ้นมานะครับผม สำหรับบางท่านนั้นอาจจะมีโอกาสที่อย่างที่ผมบอกไปเนาะในเรื่องของครอบครัวนะครับผม คุณอาจจะเปลี่ยนครอบครัว เอ่อ เปลี่ยนบ้านนะครับผม เปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ในบ้านนะครับ เป็น สถานที่ที่ใช้ทำงานได้นะครับผม Wheel of Fortune เข้ามา ดาวเสาร์เข้ามา อันนี้หมายถึงที่ดินได้ด้วยนะครับ สำหรับบางคนนั้นมีโอกาสที่คุณจะสามารถดิวนะครับผมในเรื่องการค้าขายที่ดินได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ขายได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญเข้ามาเนี่ยมันยังเป็นการเก็บการสะสม การป้องกันอยู่ยังไม่ใช่เงินอะไรที่ตกทอดมาอย่างมากมายนะครับผม เพราะฉะนั้นเดือนนี้นั้นอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่คุณจะสามารถขายได้นะครับ แต่ว่าจะมีการพูดคุยกันนะครับ พูดคุยกันตกลงกันในเรื่องของที่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะค้าขายนะครับผมในเรื่องของที่นะ สำหรับบางคนนั้นนะครับ ก็ทำให้ครอบครัวนะครับผมเป็นปึกเป็นแผ่นนะครับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสี่คทาหมายถึงการสร้างอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเดือนนี้นั้นมีบทบาทสำคัญมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของบ้าน ในเรื่องของครอบครัว หรือแม้แต่ในเรื่องของตัวตนของคุณนะครับผมคุณจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับผมเข้ามาด้วยนะครับผมดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องคิดให้มากๆนั่นเอง เพราะไพ่ประจำดาวพุธก็เอ่อไพ่ประจำราศีกันเข้ามาซึ่งราศีกันนั้นก็เป็นมีดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำเหมือนกัน แต่ว่าความคิดของเขาจะค่อนข้างแตกต่างนะครับ มีความละเอียดมากกว่านะครับผมมีความย้ำคิดย้ำทำมากกว่า เพราะฉะนั้นในเดือนนี้แล้วคุณจะไม่สามารถปล่อยความคิดของคุณให้ล่องลอยไปตามสัญชาตญาณได้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปไพ่วอตี้นะครับ วอตี้เข้ามาเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะต้องรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณจริงๆว่าณตอนนี้นั้นคุณคิดอะไรอยากทำอะไรนะครับผมแล้วก็อยากไปทางไหนนะครับ สิ่งเดียวที่คุณนั้นนะครับผม อ่าเป็น จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าในนี้เนี่ยไพ่ธาตุน้ำไม่ขึ้นเลยนะครับมีไพ่วอตี้มาคุณอาจจะต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะครับเพราะว่าณตอนนี้มันเกิดความไม่สมไม่ไม่สมดุลลักษณะของธาตุแล้วนะครับมีธาตุไฟนะครับมีธาตุลมนะครับหมายถึงการสื่อสารมีธาตุดินหมายถึงความมั่นคงนะครับแต่ว่าไม่มีธาตุน้ำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะละเลยนะครับผมในเรื่องของอารมณ์ของคุณไปนะครับผมในเรื่องของการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณหรือจิตใจนะครับดังนั้นก็คุณจะต้องใช้เวลานี้นะครับในการค้นหาตัวเองนะครับเพราะว่ามันมีการปิดล็อกอยู่อะบางทีแล้วคุณก็หลงลืมในการที่จะค้นหาหรือควานหาสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะครับผมซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับมีไพ่แดชเข้ามานะครับผม ไพ่มันดูขัดแย้งกันจังเลยอ่ะบางทีแล้วคุณก็อยากจะอยู่ช้าๆนะครับผมอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ขยับตัวมากแต่อีกใจหนึ่งนะครับคุณก็จะมีความรู้สึกที่คุณอยากจะไปแบบรวดเร็วนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งในความรู้สึกนะครับที่มันปรับเปลี่ยนเร็วนะครับผมมีการเอ่อคือปรับเปลี่ยนเร็วมันมันหมายถึงว่ามันมี สัญชาตญาณของการเอาตัวรอดสูงอ่ะในแง่ของการปรับตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะมีความเป็นไปได้นะครับผมว่าอาจจะเกิดสถานการณ์แบบนั้นขึ้นได้นะสิ่งที่คุณต้องทำนะครับผมก็คือชะลอตัวเองลงนิดนึงนะครับผมแล้วก็คิดนะครับผมวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีๆก่อนก่อนที่คุณจะปรับไปถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไปอย่างรวดเร็วเองด้วยเอ่ออิทธิพลของไพ่แดชขึ้นมานะครับไพ่ซอสนะครับเนี่ยคุณต้องตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันล็อกตัวของคุณเองเอาไว้ไพ่ซอสขึ้นมาหมายถึงการเริ่มต้นนะครับหมายถึงการกระทำหมายถึงไพ่ประจำราศีธาตุลมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของความคิดนั้นคุณจะต้องปรับเปลี่ยนใหม่คุณจะต้องแก้ไขมันคุณจะต้องปลดล็อกตัวเองให้ตัวเองนั้นสามารถเขาเรียกว่าคิดอะไรได้กว้างไกลคิดอะไรได้อย่างเป็นเอ่อเหตุเป็นผลไม่ใช่เป็นเหตุเป็นผลธรรมดานะหมายถึงว่าเข้าใจถึงความคิดและความต้องการของตัวเองด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไปนั้นมันอาจจะไม่ตรงตามความต้องการของคุณก็ได้นะฮะอ่ะมาในถึงในส่วนของเอ่อคำแนะนำนะครับดอก Snapdragon นะครับ Listen with care and speak with kindness นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วนะครับในแง่ของการพูดนะครับผมแล้วก็ในแง่ของการฟัง listen with care นะครับผมฟังด้วยความเข้าใจ speak with kindness พูดด้วยความยินดีนะครับผมพูดด้วยอารมณ์ที่มันมีความสุขพูดด้วยความไม่แบบไม่ถักถางกันไม่อารมณ์เสียไม่หงุดหงิดใส่กันนะครับผมแล้วคุณจะได้คำแนะนำดีๆนะครับผมตอบกลับมาคุณจะได้รับโอกาสที่ดีจากคนอื่นๆเข้ามาถึงตัวคุณอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะ และนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับสำลักขอโทษครับ มิถุนายนนะครับผม ก็ วันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะลงคลิปให้ครบทั้ง สิบสอง จักรราศีนะครับและคลิปต่อไปผมจะลงในทุกๆวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับผมซึ่งอาจจะเว้นพุธนี้ไปไปลงวันศุกร์ทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามีความ ลงคลิปติดกันนะครับผมก็มีความเหนื่อยเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามเข้ามาดูคลิปนะครับก็วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ